แบบนี้ค่ะนะ ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยนะคะบางคนก็โชคดีเนาะ เวลาไลฟ์สดอัดคลิปสามีก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ให้ขอบคุณเขาแต่บางอย่างครูไม่ได้โชคดีขนาดนั้นค่ะ ครูจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic มาระยะเวลาแบบ เป็นปีละนะคะก็ยังไม่ผ่าน อะไรแบบนี้เลยจนครูรู้สึกว่าครอบครัวครูอะนะก็เจอเรื่องแย่มาตั้งแต่ เราเรียกว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ครูก็ที่ครูแบ่งปันถึงทุกวันนี้ครูก็มีความสุขนะทุกคนนะ ครูสามารถมีความสุขด้วยตัวเองค่ะนะทุกคนแล้วทีนี้ครูเริ่มตั้งเป้าใหม่เดือนนี้เนาะตั้งแต่เดือนที่แล้วยันเริ่มเดือนเนี้ยนะคะ แต่มันครบ21วันหรือยังยังไม่ครบเลยค่ะนะนะทุกคนก็จะนะ แล้ว ไม่ว่าวันนี้เราจะร้องไห้หรือเสียใจหรือเครียดที่เจอปัญหาอะไรนะทุกคนนะ ให้กลับมารักตัวเองค่ะนะ ให้เราจงสตรองค่ะนะอ่อนแอได้แต่อย่าอ่อนแอนานนะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของมีกลิ่นคันตกขาวอยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวนะ ครูบอกเลยว่าครูไม่ทิ้งไม่เทใครสักคนถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะมาทำครูอยากจะบอกล่วงหน้าด้วยว่ามีอะไรปรึกษาใน inbox ได้ตลอด24ชั่วโมงนะ ครูจะมาเล่าเนี่ยคุณต้องรู้วิธีคิดแล้วการลงมือทำก่อนและคุณจะทำได้ครูบอกเลยว่าครูไม่ชอบทำอย่างอื่นแน่นอน เพราะครูเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ชอบขายสินค้าที่ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วครูก็ได้ตังค์จากสิ่งนี้นะ มันก็เลยเป็นการที่ว่าให้เราไปทำอย่างอื่นนะถ้ามัน เราไม่เคยทำเราไม่ทำนะทุกคน เราเห็นคนอื่นทำเราจะไปทำตามคนอื่นไม่ได้เพราะเขาสามารถมาเป็นเพื่อน เขาสามารถมาเป็นเพื่อนมาเป็นกำลังใจผลักดันกันประสบความสำเร็จได้ ไม่จำเป็นที่เราต้องไปทำกับพวกเขาทุกอย่าง เช่นเพื่อนเรา เล่นการพนันสล็อตแต่เราอ่ะ จะบอกเพื่อนว่า ถ้าเธอไม่เลิกเล่น ผลกรรมที่เธอเล่นการพนันมันจะตกตั้งแต่ภพนี้ยันภพหน้า เธอจะหยุดหรือไม่หยุดก็อยู่ที่เธอแล้วนะอะไรแบบนี้ กรรมทุกอย่างที่เธอสร้างแต่ผิดศีลข้อหนึ่งยันข้อสุดท้ายมันส่งผลภพนี้แล้วภพหน้าทำไมที่มดมันเกิดมาเป็นมดอ่ะนะ หรือคนที่เขาเกิดมาเป็นนกเป็นสัตว์เดรัจฉานบางทีก็อาจจะมีความสุขกว่าคนเป็นคนอย่างเราก็ได้แต่เราเกิดมาเป็นคนแล้วอ่ะทำไมเราไม่ทำให้เราเป็นคนอย่างมีความสุข ถ้าเราจะเป็นเทวดาเป็นเทพ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ทำไมเราไม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสุขล่ะ เช่น คุณเป็นคนหนึ่งที่นับถือท่านท้าวเวสสุวรรณโน สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพรหมคุณอาจจะไปขอพรพระพรหมอยู่ คุณก็ต้องใช้คำโปรแกรมจิตของท่าน คุณอาจจะขอพรพระอรหันต์ทุกพระองค์ คุณก็ต้องเป็นคำโปรแกรมจิตของท่าน หรือหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเนี่ย ท่านกับคุณเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ แล้วจิตวิญญาณ คนที่นับถือหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตาม้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอปติกะทุกพระองค์ หรือพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง ก็ลูกคุณนี่แหละนะ ลูกคุณแฟนคุณหรือคนรอบข้างนี่แหละ เราไม่รู้หรอกว่าใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ เขาเข้ามาหาเรา คนทุกคนน่ะ เขาเจอปัญหาในเรื่องของความทุกข์ ไม่มีหรอกน้อยมากเลยที่แบบจะมีความสุข ด้วยตัวเองได้ ความสุขที่แท้จริงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าสอนนะทุกคน อย่างแม่คุณลุงสอนนะ ในเรื่องกฎแรงดูดกฎจักรวาล คุณไปสมมติว่าวันนี้คุณทุกข์ใจคุณไปดื่มเหล้าเนาะ มึนเมาจิตวิญญาณตัวเอง กินแล้วอ่ะ พูดความเครียดต่างๆนานา ให้เพื่อนฟัง เช้ามาความเครียดนั้นยังอยู่ไหม อยู่ค่ะ ไม่หายลูก มันไม่หาย ทะเลาะกันกับแฟน ผิดกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพื่อความเจริญของเรา เราเคลียร์ความสัมพันธ์เพื่อความเจริญของเรา ถ้าเราทนไม่ได้ เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แต่สิ่งสำคัญเลยในขณะที่เราไม่มีตังค์เราต้องหาตังค์ให้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปปรึกษาใครเลยนะ วันนี้กูจะเลิกกับแฟนว่ะ ปรึกษาได้คือเพื่อนสนิทเท่านั้น ปรึกษาได้เฉพาะเพื่อนสนิท เฮ้ย กูอะแอบรักแอบชอบ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ว่ะ เขาจะรักจะชอบกูไหมวะ อะไรประมาณนี้ กูอยากมีเงินน่ะ ภายใน1 เดือนนี้เช่าห้องเองว่ะ จะทำยังไงวะ ให้กูขายของได้ทุกเดือนทุกเดือนแล้วมีเงินจ่ายค่าเช่าห้องเองโดยที่กูไม่ต้องมานั่งกลัวอีกแล้วว่า กูต้องไปทำงานนะ กูจะทำให้ตัวเองเห็นเนี่ยว่ากูขายของอะไรแล้วได้ตังค์จ่ายค่าห้องเองอะ รวยจากการขายของออนไลน์อะ มึงต้องชัดเจนกับสิ่งที่ทำมึงต้องวางแผนให้ชัดเจนนะ แล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองนะว่ามึงทำได้นะ สมองของเราเนี่ยทุกคนมันกลับกรอบ ขนาดในสมุดธรรมะยังสอนเลยแล้วครูลุงก็สอนเสมอ คุณไม่ผิดหรอกที่วันนี้เฮ้ยมันสับสน สมมติว่าวันนี้ออกไปค้าขายใช่ไหมฝนมันตกคุณก็จะมีความกังวลใจว่า โอ้ดูสิ อยากขายดีมาหลายวันแล้วแต่ขายได้แค่นี้เองอ่ะ ขายได้ยอดขายเท่านี้เองอ่ะ ครูเป็นไงนะ ไปทำงานดีไหมแป๊บเดียวก็ได้เงินเดือนออกแล้ว มีเงินเหลือให้ลูกกินไม่ต้องลำบากลำบนแล้วแต่มานั่งนึกถึงใจตัวเองตอนนึงว่า เฮ้ยเห็นไหมลูกไม่สบาย เราเป็นคนสะสมบุญเราแผ่บุญให้เขาก็แค่นั้นแหละทุกคน เข้าใจไหมว่าคนที่ทำบุญได้ดีที่สุดคือตัวเขาเอง เด็กก็สวดมนต์นั่งสมาธิได้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายแก่เท่าไหร่หรือนอนติดเตียงก็ยังสวดมนต์นั่งสมาธิได้เพื่อให้จิตเขาอะสว่าง ไม่เป็นทุกข์ มีความสุข และเขาก็จะมีปัจจัยเลี้ยงเขาทั้งที่เขาอยู่บ้าน เขาก็ได้เงินลูกหลานเขาก็ได้หาเงินให้เขาได้เยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ คุณต้องวางแผนปัจจุบัน เผื่ออนาคต ว่าถ้าวันนี้เรา คนในยุคปัจจุบันนี้เขาจะเน้นเรื่องแบบ ในสมุดธรรมะสอนเนาะ เรื่องอยากจะได้เงิน เรื่องเกียรติยศชื่อเสียง พออยากได้แล้วอ่ะพอมันไม่ได้ดั่งใจ ก็เครียด นี่ถึงจะสอนวิธีลดความอยากยังไง ให้ดึงดูดเงินล้านได้ ให้เราใช้คำว่าขอบคุณ ขอบคุณเงินล้านที่รักฉันฉันรักเงินล้าน เงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันหาเงินเก่งเงินหาง่ายและได้มาบ่อยจริงๆแล้วช่องโปรแกรมจิตอ่ะ เขาสั่งจิตเยอะกว่านี้อันนี้ช่องอาจารย์บรรชัยแค่เห็นภาพแล้วภาพมันก็จะไหลมาเนี่ยกดแรงดูดใช้ด้วยการเห็นภาพดูนั่งสมาธิแล้วก็จะดึงดูดเงินเข้ามาหาเราค่ะ แต่เราต้องฝึกนั่งสมาธิแล้วก็ไปฝึกดูเงินหรือณปัจจุบันเนี้ยอาจจะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้มีเงินอยู่ตรงหน้าแต่คุณก็ต้องรู้สึกถึงว่าฉันกำลังหาเงินได้เงินเข้าบัญชีฉันเยอะนะ ตอนที่ครูนั่งโพสต์ขายของอ่ะ ครูก็บ้าโปรแกรมจิตตัวเองแบบนี้เหมือนกันค่ะว่าแม่ง ตั้งใจโพสต์ขายของนะเงินมันจะเข้าแบบนี้เหมือนครูทำคลิปอยู่ทุกวันเนี้ย ครูก็ตื่นเต้นนะว่าแม่งเงินมันจะเข้าบัญชีครูเยอะตามเป้าหมาย ครูก็อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเข้าเถอะเข้าเถอะล้านหนึ่งเถอะล้านหนึ่งเถอะอยากประสบความสำเร็จแล้วอยากมีเงินล้านเข้าบัญชีสักที ครูก็จะพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเจ้าค่ะ นะช่วยให้เงินเข้าหลักล้านนะคะให้มีคนโอนเงินให้เป็นล้านๆนะหนูไม่อยากไปทำอาชีพอื่นแล้ว หนูอยากขายของออนไลน์อยู่บ้าน แล้วก็ได้ตังค์หาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงลูกเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี หนูจะไม่ไปทำหน้าที่อย่างอื่นแล้วนี่ค่ะแต่ในระหว่างทางที่หนู ยังทำออนไลน์ ที่กำลังทำอยู่เพื่อให้ตัวเองสำเร็จเนี่ย หนูก็จะทำอาชีพนี้อาชีพนี้นะ หนูก็จะขยันทำตั้งใจทำเราก็จะบอกหลวงปู่อย่างนี้ เวลาครูอยากได้เงินอยากได้งานครูก็จะสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็แผ่ให้ได้งานได้เงินมันก็จะเข้ามาจริงๆค่ะก็ได้จริง แฟนก็ได้งานเยอะขึ้น แต่ในวันที่เราไม่ได้คุณต้องนั่งสมาธิทุกคนต้องปล่อยวาง ใครที่สนใจนะ ก็ทักมาสั่งซื้อ 4.52101101 เลขแปลกๆแบบนี้นะให้โชคค่ะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจก็ทักมาที่ inbox Facebook นิตยากรโสภานะ สำหรับใครนะ คุณไปทำการบ้านเองเนาะการงานการเงินความรักสุขภาพคืนสู่สังคมนี่ดีใจ <laughs> นี่เด็กน้อยมันก็ไม่อยู่แค่นี้เลยนะลุงเนาะ ใครสนใจ CF สบู่พิงค์เลดี้กับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นช่วยบำรุงผมเล็บกระดูกให้แข็งแรงค่ะ ทำให้ผิวกระจ่างใส ใครที่ท้องผูกขับถ่ายยากอยากให้เปิดใจลองทานดูนะ CF เข้ามาได้เลยในราคา169 บาท ทักมาที่ inbox Facebook นิตยากรโสภาเท่านั้นค่ะขายจริงส่งจริงค่ะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า3 ปี ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าหนูจะไม่ส่งค่ะหนูส่งจริงขายจริงครูส่งจริงขายจริงค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนค่ะมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว ใครที่อยากมีรายได้มากกว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ไปเรียนรู้กับแม่ครูลุงกดแรงดูดในชีวิต ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักก็ไปเรียนกับน้องชอง หรือใครที่อยากนมใหญ่ๆก็ไปเรียนกับครูแจมใครที่มีปัญหาเรื่องบนเตียงต้องเรียนกับครูแจมค่ะทุกคนนะ ใน TikTok คุณต้องไป ติดตามโค้ชแบงค์ แล้วก็ น้องแอมมีหลายคนที่ครูติดตามที่เขาทำคอนเทนต์เก่ง แต่ตอนนี้ครูเน้นช่อง YouTube นะ YouTube ครูเคยไปเรียนกับอาจารย์เสกสรรบ้างหลายอาจารย์ แต่ปัจจุบันนี้ครูเน้นคิดเองทำเองเพราะว่าครูก็ ทำได้อะนะทุกคนเข้าใจว่าครูมีประสบการณ์ ครูเอาประสบการณ์ที่ครูหาเงินเป็นเนี่ยมาให้ทุกคน แล้วครูก็เก็บเงินได้นะ ครูสวดพระคาถาเงินล้านแล้วครูตั้งใจเก็บเงินได้มากกว่า 1,000 บาท ขึ้นไปค่ะ ครูดึงดูดเงินตั้งแต่ เริ่มที่ครูสวดพระคาถาเงินล้านครูได้มาตลอดแล้วก็มีเหลือเก็บด้วยค่ะ ครูลดความอยาก ครูสวดเริ่มสวดพระคาถาเงินล้านแล้วโปรแกรมจิตครูรู้สึกเลยว่าครูได้เงินล้านเรียบร้อยแล้ว ครูไม่มีว่าไม่ได้ค่ะ ที่ทางตัวตนอยู่ทุกวันนี้ สบู่พิงค์เลดี้ช่วยลดกลิ่นคันตกขาวเป็นสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นขายมานานหลายปีเจ้าของแบรนด์เนาะ ใครที่สนใจทักมา inbox เหมือนกันราคา39 บาทฟองเยอะกลิ่นหอมใช้ได้ประมาณเกือบเดือนนั่นแหละค่ะ บอกเลยว่าใครได้ใช้สบู่พิงค์เลดี้ติดใจแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ ลูกศิษย์ของคุณทุกคน CF มานะ ทักมาเยอะจริงๆแล้วอ่ะ ครูอยากให้คำสั่งจิต ทุกคน ทุกเรื่อง แต่ทุกคนไปทำการบ้านเอาเอง ไปทำตอนใจเราสบายสบายเราขอโทษเราขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วเขียน หรือโปรแกรมเลยอยากได้แบบไหน นิ่งๆแล้วก็ คิดกับตัวเองในใจ ลูกค้าไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมาเงินหาง่ายได้มาบ่อย เราอย่าเอาใครออกจากสมองเรา แต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ เขาอ่ะก็ยังอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราเขาก็ไม่ไปไหนหรอก เขาก็ยังจะเหมือน สมมติว่าคุณนับถือพระพุทธเจ้าใช่ไหม พระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมี ลูกศิษย์เยอะแยะมากมายมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน เขาก็จะไม่ไปไหนหรอก เรานั่นแหละที่มีหน้าที่ ที่จะแบบไม่ต้องไปคิดอะไรกับเขา คิดซะว่าพี่เขามาทำบุญด้วย เพราะเขาก็ทุกข์ใจเหมือนกัน แล้วเราก็ส่งบุญให้เขาซะ อวยพรให้เขา จิตวิญญาณเทวดาของเขาอะ ถึงนั้นเขาก็มีความสุขละนะ ถ้าวันนี้เราจะโกรธสมมติว่าเราเอาจิตวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออก แล้วในคาบที่แบบว่า เรารักคนคนหนึ่งอะ แต่เราไม่อยากเจอเขาแล้วอะทุกคน เราไม่อยากเห็นหน้าเขาเราไม่อยากเจอเราก็สามารถบอกจักรวาลได้ว่า ไม่ต้อง ให้เขามาเจอหนูมาช่วยเหลือเกื้อกูลหนูก็ได้ไม่ต้องมาแล้วนะ ก็ลองสั่งดูว่าจะได้ผลลัพธ์ไหม หนูอะนะ รักตัวเองเป็นแล้วหนูเข้มแข็ง หนูจะตั้งใจหาเงินเพื่อทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น แต่ถ้าเขาไม่รักไม่ต้องให้เขามาครูเคยสั่งจิตแบบนี้ว่าถ้าเขารักอ่ะให้เขามา เขาก็มาจริงแต่ไม่รู้รักในฐานะยังไงเราก็ไม่รู้ แต่ คนคนหนึ่งเนาะ ถ้าสมมติว่าเราหลงรักชอบเขาแล้วเนาะ หัวใจของผู้หญิงเนี่ย หรือผู้ชายก็แล้วแต่มันใจมันจะตื่นเต้น ทุกครั้งที่ได้เห็นเขา เจอกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าว่าแบบ ใช่เรารักเขา แต่มันเป็นไปไม่ได้ เขามีแฟนแล้วนะนี่ เขามีแฟนแล้ว และเขามีกี่คนก็ไม่รู้ นะเราก็ไม่อยากรู้ด้วย สมมติเขามาคุยกับเราเขามาพูดเขามาถามไถ่อะไร ก็แบบทำเป็นแบบ ไม่พูดหรอกนะ ไม่อยากพูด จริงๆแล้วผู้หญิงอ่ะนะ ก็สามารถเล่นตัวได้นะทุกคน ถ้าผู้ชาย เขารักเราจริง มันอดทนไม่ได้หรอก ที่จะเห็นเราไม่พูดไม่มองไม่สนใจ ผู้หญิงก็เหมือนกัน แต่เราอยากจะบอก ลูกศิษย์ทุกคนเลยว่า เราไม่ต้องไปแบบ เราต้องทำให้เขาสงสัย ว่าเราไปไหนไปไหนมาให้เขาถามไถ่เราบ้าง ไม่ใช่มีแต่เราไปถามไถ่เขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องเขา เราจงบอกดีว่าไม่มีผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่มีผัวก็ไม่ตายไม่มี พี่หนูก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ตายเหมือนกันหนูก็อยู่ได้หนูก็มีความสุขหนูก็จะทำให้หนูสุขภาพดีอายุยืน มีลูกค้าสมมติลูกค้าคนนี้เลิกซื้อใช่ไหม ก็มีลูกค้าเยอะแยะมากมาย ที่อยากซื้ออยากกินอยากใช้สินค้าเรา อย่าไปยึดติดนะว่าวันนี้คนนี้ไม่ซื้อแล้วจะมีไม่มีใครซื้อของเราไม่เอา วันนี้ตัวแทนคนนี้ออกไปจากเราก็ให้เขาไป คนใหม่ที่เขาอยากจะทำงานกับเราเยอะแยะมากมาย วันนี้ไอ้มิจฉาชีพมันชอบมากวนใจเราใช่ไหม ก็รู้หน้าเนี้ยมันเป็นมิจฉาชีพจะรับมันเป็นเพื่อนทำไมจริงไหม ไม่รับมันเป็นเพื่อน จงระวังตัวเองเท่านั้นพอ ไปแล้วนะทุกคน ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มา support นะ สบู่พิงค์เลดี้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ครูจะทำให้ดีที่สุดครูจะดูแลลูกค้าของครูให้ดีที่สุด จากประสบการณ์ที่ครูเคยขายของออนไลน์มา